สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียลก็จะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวของคุณต่ายชุติมา เรียกได้ว่าช่วงนี้ก็จะดูสวยสดใสมากๆสำหรับคุณต่ายชุติมา ที่ก่อนหน้านั้นออกมาเผยคลิปน่ารักน่ารักให้แฟนๆได้ดูกันอยู่บ่อยๆ นั่นก็คือคลิปทำอาหารกับลูกสาวน้องพี่พิมพ์นั่นเอง เป็นโมเมนต์ที่น่ารักสุดๆ น้องพี่พิมพ์ก็ออกจะสนุกสนานกับการทำอาหารกับคุณแม่ไม่น้อยเลย และต่อมาทางด้านของคุณพ่อทิมก็ไม่ยอมแพ้ โพสต์ภาพทานข้าวกับลูกสาว ระบุว่า ผบทบ ผู้บัญชาการที่บ้าน เอาจริงมาก พ่อหิวขาหมูอะลูก โดยงานนี้ก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับของคุณพ่อทิมและแม่ต่ายไปขุดโพสต์ที่คุณพ่อทิมเคยโพสต์เอาไว้ว่าผบทบทั้งสองคน นั่นก็คือคุณแม่ต่ายกับน้องพี่พิมพ์นั่นเอง ทำเอางานนี้แฟนๆต่างก็อดที่จะเข้ามาแซวกันไม่ได้ อาทิเช่น พ่อก็จะใช้แคปชั่นย้อนไป ห้าหก ปีหน่อยๆ อุ๊ย ลุงเขามีผบทบสองคนเลยเหรอคะนี่ เห็นบอกมีแต่พี่พิมพ์ และเมื่อเช้าเข้าไปส่องโพสต์ล่าสุดของแม่ต่าย ก็ได้โพสต์ภาพทรงผมในลุคใหม่ งานนี้ก็มีแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น แล้วหน้าแม่เหมือนน้องพี่พิมพ์กับลุงรวมกันด้วยนะ สวยมากเลยค่ะ หน้าเหมือนกับลุงคนนั้นเลย ฝาแฝดกันแน่ๆค่ะ ถ้าแม่ต่ายตัดผมรองทรงนี่เหมือนคุณพ่อน้องพี่พิมพ์เป๊ะเลยนะคะ ขอโทษนะแม่ที่ตกใจ เหมือนแฝดกับใคร หน้าคุ้นมาก เรียกได้ว่างานนี้คอมเมนต์เป็นเอกฉันท์ค่ะ ว่าแม่ต่ายเหมือนคุณพ่อน้องพี่พิมพ์นั่นเองจ้า เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล ได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไปด้วยนะคะ และถ้าอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะ
Dim tadi kitta katadum tadum tadi kitta tadum tadum dim tadi kitta katadum tadum tadi kitta katadum tadum dim tadi kitta katadum tadum tadi kitta tadum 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 tadum.